แต่ว่าน้องซีก่อนเลยน้องซีก่อนน้องซีก่อน ต่อมาไม่หลับทั้งคืนคึกคึก คึกแน่นอนเป็นชายเย็นดีกว่าคืนนี้ไม่รู้พี่จะนอนหลับหรือเปล่าทุกคน
อุ้ย ทำไมนอนไม่หลับ
ก็ติดชา
ติดชาเดี๋ยวหน้าตาไม่ติดติดผู้ชาย
ถูกแล้ว
คันแหละดูออกเนาะ นิดนึงเนาะมันก็คืออยู่ตามวัยแหละเนาะเออ
แก่แล้ว
แก่แล้วหนึ่งผู้ชายเห็นพี่ก้อย inbox ค่ะ inbox หนึ่ง inbox สอง นมหมีป่าน ป่านนมหมี พี่ก้อยคะลองปั่นนมหน่อยค่ะ พี่ก้อยนมไม่ปั่นค่ะงงมากใช่แบบซับซ่าก็ ในคอมเมนต์นะคะซ่าแน่นอนอร่อยเลิศ
คนพูดหรือเปล่า
คนคนพูดไม่ได้ซ่าธรรมดานะแต่ แซ่บมากเซ็กซี่ละหนึ่งเปรี้ยวละหนึ่งยืนหนึ่งไว้ค่ะยืนหนึ่งเพราะว่าเรามาคนเดียวเรายืนหนึ่งด้านนี้เนาะ
It's all gonna be good. Like you know you should. Yeah. Till you've understood. Until you feel it like it's love again. Feel the sunlight on your skin.
พี่ซีคือจะมาเลยคะกินชาอีกแล้วค่ะกับที่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญของเราวันนี้ก็คือบรรยากาศค่อนข้างจะไงคะรถติดคึกคักมากมัน
อยู่ที่ร้านจี๋ชา
ใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะ
วันนี้คือได้จากเมนูแนะนำของทางร้าน ก็จะมีนะคะจะเป็นชานมไข่มุกมีลาเต้มีนมสด มีท็อปปิ้งนะคะทุกคนมีเยอะมากดูปังๆนี่ซาลาเปาทอดน้ำไต้หวันคือรสๆอันนี้จะเป็นเซตนะทุกคน ราคาก็ไม่แพงนี่เซตนี้สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเซตนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกๆปังๆตอนนี้เดี๋ยวเมนูแนะนำก็คือของทางร้านเขาก็จะเซตมาให้เราเหมือนเดิมบางเมนูเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนบ้างนะพี่ก้อยนะเพราะตามที่เราอยากเนาะโอเคเราก็คือนั่งรอเมนูพี่ก็คือตัดภาพให้ดูบรรยากาศคร่าวๆภายในร้านเนาะ โอเคกันทุกคนตัดภาพกัน โอเคค่ะทุกคนพี่ซีมาแล้วจ้ะนี่คือเมนูเราก็คือมาแล้วจ้ะเซตแรกนำเสนอเลยจ้ะ ชาเย็นกับ ซาลาเปาทอด ไต้หวันเรานี่เป็นมีไส้หมูนี่จะเป็นไส้หมูเนาะคู่ชาเย็นจากเซตคู่แล้วของพี่ก้อยก็จะเป็นอะไรเนาะน้ำตาลนี่ก็จะมีน้ำปั่นด้วยนมนมหมี่ป่านจ้านี่คือเรากินสองอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วส่วนน้ำที่เหลือเราก็จะแบบเดี๋ยวชิมแล้วก็มารีวิวจบทีหลังเราไปชิมก่อนสองอย่างนะพี่ก้อยเนาะ เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะพี่ก้อยเนาะ
ใช่จ้า
ดูค่ะทุกคนอุ๊ย อุ๊ยทุกคนว้ายน้ำแตกทุกคน ไส้เยอะมากนะพี่ก้อยเนาะ ทุกคนคะ มันก็มันก็อร่อยนะสำหรับพี่พี่ว่าอร่อยนะแต่ว่า อืม มันแบบเชิงอ่ะมันเราจะเป็นแบบซาลาเปาที่เขาแบบอบเนาะ
อืม
แต่นี่คือเอามาทอดก็ได้แบบมีกลิ่นน้ำมันที่มันหวานแบบว่าเหมือนมันเย็นนิดนึงถือว่าอร่อย ทีนี้คู่ชาเย็นก็ มันมุกกรุบกรุบมาก
อืม
ชาเย็นค่อนข้างจะแบบเข้มข้นเนาะแบบ
เข้มข้นใช่ค่ะหวานมัน
นมเข้มข้นหวานมันแต่ว่า แบบเชิงแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะแต่นั้นจะเป็นแบบนมหมี่พี่ก้อยนมหมี่พี่ก้อยดีกว่ามา พี่ก้อยคะจากนมหมี่โชว์หน่อยนะคะเป็นยังไงนมหมี่ปั่น
รสชาติถึงน้องมี
พี่ก้อยคือตลกค่ะคืองงมาก อะค่ะเดี๋ยวเนี่ยพี่ซีก่อนเนาะ ก็นม นมหมี่แล้วเนี่ยคือแบบได้รสชาติแบบกลมกล่อมแหละอืมหวานนิดๆแล้วก็
มันมันหวานหวาน
มันมัน
ก็กลมกล่อมดีนะคะหวานมันเข้มข้นกลมกล่อม
หวานมันเนาะเข้มข้น มันก็เนาะถือว่าได้เดี๋ยวเราจะแบบให้ดูเมนูอื่นอีกนิดนึงเนาะทุกคนเนาะเมนูเซตที่สองกันค่ะก็คือเป็นเซตน้ำนี่เลยจ้ะทุกคนปังๆนี่เลยจ้ะก็จะมีน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างแล้วก็จะมีเซตซาลาเปาสามชิ้นก็คือห้าสิบเก้าบาทนี่จ้ะเราจะมาลองชิมนะเดี๋ยวพวกพี่ขอแบบชิมก่อนทีละอย่างแล้วพวกพี่จะมาพูดตอนจบทีเดียวแล้วกันคลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะเดี๋ยวพวกพี่ตัดภาพตอนกินเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคพี่ก้อยอิ่มไหมคะ
อิ่มมากส
อิ่มมาก
ิ
โดนเซตซาลา
จุกจุก
จุกจุกเพราะว่าเราโดนเซตซาลาเปาไปสองเซตเนาะมีเซตหนึ่งสามชิ้นหมดแล้วก็เซตอะไรเอ่ยพูดชาเย็น
แล้วก็ใช่ค่ะ
อีกสองชิ้น
จุกจุกเลยค่ะทุกคน
จุกจุก หมดเหมือนกันเนาะเดี๋ยวว่าพี่คือจะมาสรุปทีละรายการเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ใช่จ้ะ
แต่ว่า
น้องซีก่อนเลยน้องซีก่อนน้องซีก่อน ต่อมา
หัวใจกระซับกระส่ายอ่ะ ของพี่ซีจะเป็นโกโก้ครีมชีสอันนี้อร่อยกิบคือโกโก้มาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เข้มมากแต่ว่าได้ความเป็นโกโก้ได้ความแบบครีมชีสนิดๆเค็มๆหน่อยก็คืออร่อยแต่ว่านี่จะค่อนข้างจะติดหวานเนาะพี่ก้อยเนาะทุกคนค่อนข้างติดหวานถ้าใครแบบว่าไม่กินหวานกรุณาบอกบอกเขาก่อนว่าเออขอหวานน้อยนะเออส่วนกลุ่มซาลาเปาก็
ใช่ค่ะ
เชิงบอกว่าอาจจะติดมันเยอะแต่ก็ถ้าใครแบบไม่ชอบมันเยอะบอกพี่ก็ว่าเออมันขอมันน้อยๆหน่อยค่ะอะไรก็คือโอเคเนาะยังก็ recommend เขาไปเนาะของพี่ก้อยเป็นอะไรเอ่ย
อ่าเอาที่อย่างแรกกันเลยเอานี่ดีกว่าทุกคน
อะไรเอ่ย
นี่ค่ะ
อะไรคะ
น้ำพีชมะนาว
พีชมะนาวยืนหนึ่ง number one number one
เปรี้ยวจี๊ดแซ่บมาก
เนาะคือแบบคือได้เนาะรสชาติแบบกลมเนาะคือ
ใช่ค่ะดื่มแล้วแบบอืมทุกคน
สดชื่นคือคือเลิศนะนี่คือเลิศจริงๆแม่
อืม
confirm
confirm
confirm ให้ยืนหนึ่งค่ะต่อไปนะคะของพี่ก็จะเป็นนี่เลยค่ะอันนี้จะเป็นเอ่อชาอัญชันเนาะจะมีชาอัญชันจะแบ่งสีสองชั้นที่ก็คือคนแล้วล่ะเนาะก็คือโอค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันชาอัญชันก็คือแบบว่าได้แบบมีกลิ่นชาแล้วก็ได้กลิ่นอัญชันแล้วถ้าใครแบบว่าสายแบบสมุนไพรเนาะชอบอัญชันพี่ว่าก็คือค่อนข้างจะโอเคเนาะก็ถือว่าเลิศพี่ก้อยเนาะ
เลิศ
เลิศนี่ถือว่าเลิศสำหรับพี่
สีก็น่ากินมากทุกคนดูสีก่อน
ดูสีแบบ สีคือแบบเข้มอัญชันเด้อบอกเลยจ้ะต่อไปของพี่ก้อยอะไรเอ่ย
อ่าเอาเป็นชาเย็น
ดีกว่าคืนนี้ไม่รู้พี่จะนอนหลับหรือเปล่าคนทำไมนอนไม่หลับ ก็ติด ค่ะ แต่หน้าตาไม่ติด ติดตุ๊กค่ะ คันแหละดูออกเนาะ นิดนึงเนาะเราก็หิวหิวตามวัยแหละเนาะเออแก่แล้ว แก่แล้วหนึ่งผู้ชายพี่ก้อย inbox ค่ะ inbox หนึ่ง inbox สอง
ชาเย็นก็คือนี่เป็นเซตคู่กับขนมเนาะ
เป็นจะเป็นเซตคู่กับขนมปังไส้หมูนะคะทุกคน
อร่อย
อิ่มเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ
ใช่ เซตคู่หนังจะมีหลายแบบมันจะมีมันจะมีหลายชาเนาะจะเป็นชานมไข่มุกเอยจะเป็นชาเขียวเอยก็เป็นชาเย็นเนาะก็แบบอันนี้เป็นสามอย่าง top list นะที่พี่จำได้เนาะอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยเนาะที่นี่ก็มีหลายอย่างต่อไปนะคะของพี่จะเป็นอันนี้เลยจ้า คาปูชิโน่ค่ะเป็นคาปูชิโน่นี่ค่อนข้างจะโอเคเป็นกาแฟคาปูชิโน่ถือว่าเลิศ อืม รสชาติคือแบบพี่นี่คือแบบกาแฟขมเลยกำลังดีอันเนี้ย
เข้มข้นไหม
เข้มข้นไม่ไม่หวานอันนี้อันนี้อันนี้พอดี ก็คือเข้มข้นถ้าใครแบบสายแบบชิลๆกลางค่ำกลางคืนไม่นอนดูซีรีส์ มึงแดกมึงแดกอันนี้ รับรองว่ามึง
เลิศทุกคน
เลิศมึงผึ่งตายทั้งคืนมันจะเป็นแอปไม่ว่าจะแอปอะไรเบอร์แบบแอปดูหนังออนไลน์คือดูเลยเนี่ยกินอันนี้ก่อนเลย
ไม่หลับทั้งคืนคึกคึก คึกแน่นอน
อ่ะพี่ก้อยพี่ก้อยต่อเลยครับพี่ก้อย
อ่าเมนูสุดท้ายของพี่นะคะทุกคนพี่ก็จะเป็นของ
นี่น้องหมีค่ะ ปั่นนมหมี พี่ก้อยมาเลยลองปั่นนมหน่อยค่ะ พี่ก้อยนมไม่ปั่นค่ะงงมาก
โพสท่าแล้วหนึ่งเอาค่ะรสชาติเป็นยังไงคะนมหมี
ก็คือรสชาตินะคะจะหวานมันกลมกล่อมอันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูนะคะที่อยากนำเสนอให้ทุกคนมาลองกันนะคะ
เนาะ เนาะ เลิศ
สุดยอดจ้ะ
เลิศไปต่อไปของพี่อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี้เลย พีชโซดา อันนี้คือแบบได้ความแบบซ่าๆถ้าใครแบบว่าสายแบบว่า
รสชาติของน้ำพีชน้ำพันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
น้ำพีชน้ำพานแล้วก็แบบโซดาเนาะถ้าใครแบบชอบซ่าๆก็ recommend นะคะซ่าแน่นอนคืออร่อย
ซ่าเหมือนคนพูดหรือเปล่า
เลิศ
คนคนพูดไม่ได้จ้าธรรมดานะแต่
แซ่บมากเป็นทีละหนึ่งเปรี้ยวละหนึ่งยืนหนึ่งไว้ค่ะยืนหนึ่งเพราะว่าเรามาคนเดียวและยืนหนึ่งได้นี้เนาะ
พวกพี่พวกพี่สรุปไปดูว่ามีอะไรกี่สิ่งที่อร่อยนะทุกคนเนี่ยนี่นะคะคือเป็นเมนูแบบว่าห้าอย่างที่พวกพี่จะแบบดื่มมาพวกพี่สำหรับพี่ก็คือแซ่บมากพี่ชอบมาก เอ่อโกโก้ลาเต้ อันนี้พีชมะนาวใช่ไหมแล้วก็นี่จะเป็น พีชโซดาแล้วก็
นมหมี่ป้า
นมหมีใช่คือมีห้าอย่างแบบพี่คืออร่อยคือเลิศนะ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าสองสองอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่แซ่บเนาะชาเย็นกับเอ่อชามันชาชาอะไรนะ
อัญชัน
อัญชันก็คือ มันเราเราอาจจะไม่ใช่สายนี้ไงแต่เราคือชอบแบบสายพวกเปรี้ยวๆพวกชาเพราะว่าพวกพี่เป็นคนเปรี้ยว
แหละเนาะเปรี้ยวแซ่บแซ่บ
โอเคงั้นพวกพี่สองคนก็
ขอตัวลาก่อน
ฝาก ขอตัวลาก่อนนี่ก็คือฝากร้านด้วยเนาะกับร้านจี
จีชา
ชา เนาะกับร้านร้านก็คือจะตั้งอยู่ง่ายๆเดินทางสะดวกเนาะอยู่ระหว่างซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยห้าเข้าซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเจ็ดอยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ลงสถานีห้วยขวางประตูหนึ่งประตูประชาราษฎร์บำเพ็ญเนาะถ้าใครจะแบบมารถเมล์ก็ลงป้ายพิฆเนศแล้วก็ข้ามฝั่งมาเดินมาไม่ไกลมาสักหกเจ็ดร้อยเมตรเนาะเดินมาสะดวกถ้าใครสะดวกสั่งออนไลน์ที่นี่ก็จะมีแบบว่าเป็น Grab ของจีนนะจำชื่อไม่ได้อะไรอ่านยากเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปให้แล้วก็เป็น foodpanda แล้วมีสองอย่างที่ร้านจะสั่งเนาะยังไงพวกพี่เราก็คือฝากด้วยนะกับร้านนี้เนาะ
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ ร้านนี้ก็เพิ่งมาเปิดใหม่แถวย่านห้วยขวางได้ประมาณไม่นานสักสองสามสองสามเดือนแล้วแหละถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ด้วยความแบบช่วงโควิดพวกพี่คือไม่ได้มารีวิวคือเพิ่งมารีวิวช่วงหลังแล้วแหละยังไงพวกพี่สองคนก็คือฝากด้วยเนาะกับร้าน
จี
จิมมี่ชา
ชา
วิจิมมี่ก็มาโอเคเดี๋ยวพวกพี่ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เย็นอันนี้เนาะกับเป่า อ่าก็ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้หมู
ซาลาเปาทอด ต้องฉี่ทั้งคืนพี่ก็บอกฉี่ทั้งคืนคืองงมากก็คือ
นอนก็ไม่หลับเพราะว่าชาเย็นใช่ไหมพี
นอนก็ไม่หลับ ชาเย็น
่
ไม่หรอกหัวใจมันกระสับกระส่ายอยากจะร้องเพลงแต่ร้องไม่เป็นน่ะหัวใจกระซับกระส่ายแต่